วันนี้อยู่ที่อุบลบ้านของ บ้านยายน้องผักบุ้งนะคะ ให้ดูลูกหม่อนที่สวนยาย เอ้ไม่ใช่สวนหม่อนไอ้ต้นหม่อนที่อยู่บ้านมีอยู่สองต้นแต่ ดกมาก ดก ดกจริงๆดกทุกกิ่งค่ะ ดกทุกกิ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกกิ่งเลย อันนี้ต้นหม่อนข้างบ้านยายนะคะ เป็นอะไรที่ เยอะจริงๆเยอะมาก ดกทุกกิ่งแล้ววันนี้ก็ มี เมนูพิเศษก็คือเราจะเก็บลูกหม่อนที่สุกแล้วไปทำน้ำปั่นให้ผักบุ้งกันเพราะว่า หม่อน มันดกและจะกินสดๆมันก็ เยอะกินไม่ กินแบบอันนี้ก็เบื่อก็เลยว่าจะ ทำน้ำปั่น ดกดกทุกกิ่งเลยค่ะ ดกทุกกิ่ง ทุกกิ่งจริงๆและอันนี้ก็คือลูกหม่อนที่เราเก็บ เก็บมาแล้ว เราจะมาทำน้ำปั่นกัน นี่นะคะลูกดำๆนี่ก็จะแบบว่าหวานหวานไม่อมเปรี้ยวแต่ถ้าเป็นลูก ที่มีสีแดงอย่างเงี้ยจะหวานอมเปรี้ยว เนี่ย อันนี้ น้องผักบุ้ง กินจนปากดำหมดแล้วดีแล้วค่ะมันเป็นผลไม้ปลอดสารพิษแล้วก็ มีประโยชน์ด้วย หวานไหมคะ ผักบุ้งขาลูกหม่อน รสชาติเป็นยังไง หวานไหมหวานใช่ไหมคะ หวานใช่ไหมลูก หวานเนาะ หวาน กินจนปากดำหมดแล้วเราไปซื้อน้ำแข็งกันเถอะปะ เราไปซื้อน้ำแข็ง อ่ะใส่รองเท้า ไปไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งอ่ะ ไป จะไปซื้อน้ำแข็งบ้าน นัปเปิ้ลน้ำมาปั่น ทำเป็นน้ำปั่นลูกหม่อน คงจะสดชื่นเพราะหน้านี้หน้าร้อน ไปลูกไป